สวัสดีค่ะ RoomBaaa ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับ Haikyuu นะคะซีซั่น4 part 1 EP ที่ 7 จ้า
โอ้ย
มี part หนึ่งด้วยเหรอ
ทำไมต้องมี part หนึ่งด้วยเนี่ย
เพิ่งเห็นว่ามันแบ่งเป็น2 part
อ๋อเหรอ
เลยไม่ได้บอกแต่แรกแต่ว่าจริงๆมันแบ่งเป็น2 part ไงน่าจะแบ่งกันแบบช่วงแรกเป็นการฝึกช่วงที่2เป็นการแข่งอ่ะผมว่านะ แบ่งเป็น part ละ12หรือ13ตอนนี่แหละ ทีนี้มาถึง EP ที่ผ่านมาหนูจำได้ติดตาเลยว่าคาเงมะ หันไปบอกนิชิโอยะว่าอย่าเกะกะสิครับ
อ๋อ
แล้วน้องก็ยังมีความแบบกังวลอยู่ในมีความรู้สึกว่าน้องแอบกังวลอะไรบางอย่าง
เหมือนน้องเงียบ
เรื่องคำถาม
คิดอะไรอยู่ตลอด
ว่า คนดีในสนามปะใช่ปะคนดีอ่ะที่คำว่าคนดีปะ
เป็นเด็กดีกว่าที่คิดน่ะ
ที่คุณสำเนียงเหน่อจากสุพรรณอ่ะ เขาพูดเอาไว้อ่ะ
ไม่รู้
น้องเขายังไม่เข้าใจคำถาม
เรายังไม่รู้ว่าน้องคิดอะไรอยู่หรือว่าน้องอาจจะอยากจะ ถ่ายทอดความรู้ที่ได้จากการไปค่ายมาบอกคนใน
แต่ว่าสื่อสารออกไปไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอก็เลยแบบเอ้ยยังไงดีนะ
กำลังคิดว่าจะทำยังไงให้ทีมเก่งขึ้นนี้ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า สุดท้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นกับทีมนี้กันแน่ไปดู
ไปดู
คุณฟุตาคุจิ
อันนี้คือเกมซ้อมป่ะ
เกมซ้อม
แต่เตะโก
ใช่
จังหวะนี้ป่ะ
โรลี่ทันเดอร์
ใช่จังหวะนี้ที่เขารับได้แต่ว่า move ต่อไปเป็น move ที่ขวางคนอื่น
คุณนิชิโนยะ เกะกะครับ
งงเลย
ช็อก เกะกะอาซาฮี
สวยธนากะ
ช็อก
ว่าไงนะ
คู่นี้ไม่เคยตีกันมาก่อนเลยนะจริงๆก็
มันขวางการออกตัวของบอลตบแถวหลังนะครับ
จริงเหรอคะ
ไม่รู้สินะ ทุกคนวิ่งกระจัดกระจายกันไปหมด ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นด้วย
อย่างนี้นี่เองอะ
อ้าว
เข้าใจ
นึกว่าจะหัวร้อน
ไม่ทันได้สังเกตเลยแฮะ
ทั้งคาเงยามะที่สังเกตเห็นตอนกำลังเล่นทั้งนิชิโนยะที่พอบอกก็รับรู้ทันทีสุดยอดทั้งคู่เลย
มันสุดยอดตรงที่กล้าพูดกับคุณนิชิโนยะแบบนั้นแหละครับ
ถึงอย่างนั้นแต่มันก็มีวิธีพูดแบบอื่นอยู่นะ
แล้ววิธีอื่นมันต้องพูดแบบไหนงั้นเหรอครับ
จะมีเรื่องกับทุกคนแล้วเหรอ
พอกันแค่นี้ละ ขอโทษครับ
ถ้าเป็นนิชิโนยะตอนปกติก็ว่าไปอย่าง เป็นคนแรกเลยนะเนี่ยที่บ่นนิชิโนยะตอนกำลังเล่นอยู่นะ
สมกับเป็นคางายามะ
ทำไมมันรู้สึกน่ากลัว
บรรยากาศมัน
กว่าปกติ
มันแปลก
หรือว่าร่างทองก็กำลังจะกลับมา
เดี๋ยว
ร่างทองร่างราชาน่ะเหรอ
เออ
เซฟบล็อก
วันนี้บล็อกกันดีจริง ๆ เลยนะคะ
อ๋อ
พอได้ยินว่าคู่ต่อสู้เป็นคาราซูโนะทุกคนก็ฮึกเหิมขึ้นมาเลยนะคะ
ๆ เหมือนเคยแพ้มาก่อนหรือเปล่าก็เลย
เจ้าพวกนี้ชอบโดนสไปเกอร์จากด้านข้างดึงความสนใจทำให้เผลอยืนกระจายโดยไม่รู้ตัว แต่ตอนนี้เริ่มอยู่ตรงกลางกันแล้วล่ะ
สวย
ตบสวย
เมื่อกี้มันน่าจะดีกว่านี้
กดดันตัวเอง
เขาดูเครียดๆเนาะ
ลืมเลยฮะ
หรือว่าชินกับการเล่นของทีมชาติไง
แต้มได้นี่
คือคนเก่งทั้งหมด
อยากพูดอะไรก็พูดมาสิ
ก็เลยขัดใจ
ไม่พูด
ถ้าหมอนั่นพูดออกมาจริง ๆ เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกหรอก อีกอย่างนะ ถ้าคิดว่าคางเงยามะจะแสดงความคิดเป็นคำพูดได้ แล้วก็นายคิดผิดมหันต์เลย
ถูกต้องเลยละครับ แต่ว่าถึงปกติหมอนั่นจะใช้คำหรือพูดจาได้น่าหงุดหงิด แต่พอไม่พูดก็แปลกดี
คางเงยามะครับ
กระโดดเซต
หมอนี่เหมือนเครื่องจักรจริง ๆ จากท่าทางที่ขยับไม่ได้มาก แต่ก็ยังเซ็ตลูกได้สูงพอดี ไม่ใกล้เกินไปและไม่ไกลเกินไป หมอนั่นฝึกหนักขนาดไหนกันเนี่ย ฉันละประทับใจจริงๆ
บล็อกลง
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร
ระวังบล็อกมากเกินไปหรือเปล่านะฮะ
Go go let's go let's go ได้แต่โครบกวนด้วยครับ
อีหยังวะ
มาเชียร์รุ่นน้องที่น่ารักของเรานะครับ
เดี๋ยวเอากองเชียร์มาเชียร์เลยเหรอ
มี stand อะไรบางอย่างด้วยว่ะ
นี่พวกนายโรงเรียนคนอื่นอย่า
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
จัดเต็มมาก
ผ้าด้วยอ่ะ
เด็ดขาดเลยนะ
แสดงความเป็น
มีป้ายว่ะ
คนนั้นเห็นซะ
สุดยอด
ง้างผ้า
Go go let's go let's go
3 คน
ขอบคุณครับ จะพยายามครับ
ดูท่าจะว่างกันเหลือเกินนะ
ว่าไงนะฟุทาคุจิฉันได้ยินนะเว้ย
เอาล่ะส่งเสียงกันหน่อย เวลาได้แต้มก็ตะโกนออกมาดังๆเลย
ฟุทาคุจิเริ่มมีความเป็นผู้นำขึ้นแล้วล่ะสินะ
มาใช้หลายๆวิธีในการกดดันคู่ต่อสู้กันเถอะไปทำลายกำลังใจพวกนั้นกันเอาแค่พอประมาณแบบที่กรรมการไม่ด่า ถ้าตอนซ้อมยังทำไม่ได้แข่งจริงก็ทำไม่ได้หรอกนะ
เอาแค่พอประมาณแบบกรรมการไม่ด่าเลยนะ
ดีมากฟุทาคุจิไอ้แสบเอ้ย
หุบปากซะคามาซากิ
ถ้าคุณดาเตโคสนุกกันก็ดีแล้วล่ะค่ะ
อุ๊ปส์
อย่าให้โทษที
โอ้ย
วันนี้คราซึโนะดูแปลกๆไปนะเนี่ย
นั่นเซ แบบนี้เราอาจจะชนะก็ได้นะ
ยิ่งหงุดหงิดกดดันตัวเองไปอีก
ไม่ใช่
ตอบสวยกระโดดอีกรอบสิบล็อกเน่ะ
ดุแท้ละวะ
ไม่ใช่หรือไง
ฉันว่าเรื่องนั้นไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้นะ
นายหงุดหงิดเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ วันนี้ท่านราชาอารมณ์ไม่ดีหรือไงครับ
ฮะ
เฮ้ย
สึคิชิมะปกติฉันก็เห็นหมอนั่นฟังที่คนอื่นพูดอยู่หรอกแต่คาเงยามะไม่ได้สินะ
ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีน่ะมันไม่มีเหตุผลหรอก บรรยากาศแย่จัง
ขอเวลานอกดีหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องหรอก ไม่เป็นไร
คุณไดจิ
มันเลยไปปะ
เฮ้ยวันนี้อาซาฮิไม่ไหวเลยฮะเป็นไรเนี่ย
บ้าเอ้ยโทษที นายเซตดีแล้วล่ะ
งั้นก็ทำแต้มให้ได้สิครับ
มันเลยหัวไปหน่อยอ่ะ
โอ้ย ดมจะดมแล้วนะ
มาอีกแล้วร่างทองเห็นไหม
ไม่พี่กำลังมองว่าเขาตีความหมายคำว่าคนดีผิดไปอ่ะ
เดี๋ยวแม่งมีมวยแน่ๆ
หงุดหงิด เพราะไปเจอคนเก่งมาหรือเปล่า เลยคิดว่าทุกคนต้องทำแต้มได้เหมือนคนอื่น
คือว่านะคังเงยามะพอดีฉันอยากลอง
ผมล่ะ จะเซ็ตลูกเซตดีๆให้เอง ช่วยทำแต้มให้มากกว่านี้หน่อยเถอะครับ
เป็นอะไรอ่ะ
พูดอะไรมาวะ
อ๋อ
ท่านราชาคนเก่ากลับ
กลับมาแล้ว เออ
ขยับให้เร็วกว่านี้กระโดดให้สูงกว่านี้ถ้าอยากจะชนะก็ตามการเซตให้ทันสิ ขอโทษ
ฉันคิดมาตั้งนานแล้ว เป็นราชามันผิดตรงไหนเหรอ เพราะว่าชอบกดขี่เหรอ หรือว่าเพราะว่าเห็นแก่ตัว แต่จะยังไงก็เถอะ ไม่ว่าคาเงยามะจะพูดอะไร ถ้าหากว่าฉันไม่เข้าใจฉันก็ไม่ฟังหรอก
อย่าง
ส่วนฉันไม่ว่าเนื้อหาจะเป็นยังไง ถ้าพูดจาน่าหงุดหงิดฉันก็ไม่ฟังหรอก
ทางซ้ายก็ด้วยครับ
ที่จริงธนากะน่ะส่วนใหญ่ก็เห็นรับฟังอยู่นะ ถ้ามีคนว่าตัวเอง แค่เข้มงวดเรื่องมารยาทกับเพื่อนเท่านั้นแหละ
ก็นะ
เอาเถอะ จริง ๆ ฉันแค่อยากให้นายพูดดีๆกับฉันหน่อย
เพราะฉะนั้น
พูดดีๆก็ได้ไง
ไม่เกี่ยวหรอกนะว่านายจะเป็นราชาหรือไม่เป็นน่ะแต่ฉันว่าเป็นราชามันก็เท่ดีนี่นะ
ไม่มีสุดยอดลูกเซตที่เหนือกว่า ลูกเซตที่ทำให้สไปเกอร์ตบง่าย มันเป็นสิ่งที่นายต้องหามันให้เจอผ่านการสื่อสาร แต่มันไม่ได้หมายความว่าจะทะเลาะกันไม่ได้นะ
จะเซตลูกแบบที่เจ้าตัวเล็กต้องการได้100%ไหม เคยพยายามทำบ้างหรือยังล่ะ
ลูกเซตเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างอะ
ฉันว่าฉันน่าจะตบได้เร็วกว่านี้นะ
เข้าใจแล้วครับ
กลับเป็นเด็กดีซะงั้น โทษทีคังเงยามะ ก่อนหน้านี้ฉันพยายามลองตบแบบให้อีกฝ่ายบล็อกไม่ตรงจังหวะนะ แต่พอดีอีกฝ่ายเป็นดาเตโคมันดันใช้ไม่ได้ผลเลย ส่วนลูกเซตน่ะฉันว่าดีแล้วล่ะ
กำลังฝึกอยู่เหมือนกันเขาก็กำลังฝึกอยู่เหมือนกัน
หลายลูกเลย ขอโทษล่วงหน้าก่อนเลยแล้วกัน ขอโทษนะ
ฉันเองๆการตบแบบมุมแคบเหมือนกันเพราะว่าอีกฝ่าย
น่ารักจริง
เขายังไม่ได้ connect กัน
เออใช่ เพราะว่า
ตอนที่เขาไม่อยู่5 วันน่ะ
ฟันเฟืองมันยังไม่คลิก
<laughs> ก็เอาเซ่
ยาฮ่าฮ่า
เริ่มเซตที่2ครับ
ทะเลาะกันเหรอครับ
ก็นะ การทะเลาะเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพราะมีคนบอกให้ทำหรอก แต่ว่าเรื่องนั้นน่ะถ้าคางายามะเริ่มพูดในสิ่งที่อยากพูดได้ ในทางกลับกันมันจะเป็นยังไงนะ
อ๋อ
เพราะคางายามะเป็นคนที่มีฝีมือร้ายกาจคนอื่นเลยอาจจะไม่รู้ว่าเวลาจะตำหนิหมอนั่นต้องทำยังไงนะสิ
วันนี้แทบจะไม่ใช่การรุกจากตรงกลางเลยนะคางายามะคุงกลัวหัวหดอยู่หรือไง
คนนี้ต่างหากที่รู้
จริงด้วยแฮะ ถ้าเทียบกับปกติแล้ว
น้อยมากเลยนะ
แต่เราก็มีนะครับ คนที่กล้าตำหนินะ
รับได้สวย
ลองสูงขึ้นอีกหนึ่งลูกครึ่งก็แล้วกัน
หนึ่งลูกครึ่งว่ะ
เจ้าหมอนี่
อุ้ย
ตบไม่โดน
ลองมันแค่ลอง
เล่นกันแบบนี้จะพวกนั้นไหวกันหรือเปล่าเนี่ย ถึงฉันจะไม่สนใจก็เถอะ
คาเงยามะก็พลาดเป็นเหมือนกันแฮะ
นี่ ฮะ ต่อไปก็จะเซตสูงเท่าเดิมนะ
อ๋อเหรอ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่
คางเงยามะเนี่ยสนใจคนอื่นกว่าที่คิดเยอะเลยแฮะ เมื่อกี้หมอนั่นก็ไม่ได้พูดอะไรแปลกๆเป็นพิเศษด้วยอ่ะ
เอ๋ไม่แน่ว่าอาจจะยังฝังใจกับเรื่องตอนม.ต้นอยู่ก็ได้นะครับ
แต่ก็ดูไม่ใช่คนที่จะยึดติดกับอดีตเลยนะ
มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ ว่าอะไรคือเรื่องใหญ่ สำหรับคังเงยามะ เรื่องที่เกิดขึ้นตอนม.ต้น คงเป็นเรื่องที่หนักหนามากๆเลย
แต่ว่านะ ถึงฉันจะไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันมั่นใจ ว่าคาเงยามะในตอนนี้ น่าจะเข้าใจแล้วว่าตัวเองก็มีโอกาสที่จะทำผิดได้เหมือนกัน ไม่แน่ว่าเรื่องนี้เพื่อนร่วมทีมตอนม.ต้น อาจจะเป็นคนทำให้รู้สึกตัวก็ได้
23 24
เซฟบล็อก free ball
หนึ่งลูกครึ่ง
กระโดดแล้ว
ที่ผ่านมาคาเงยามะจะคอยปรับจังหวะให้เข้ากับนิสัยแย่ๆของสไปเกอร์ แต่ตอนนี้กลับไม่สนใจมันและเพิ่มจุดตบของสไปเกอร์ให้สูงขึ้นแทน
ได้แล้วอุส
ได้ละ
เอาว่ะ
ออก
นิดเดียว
ออกนิดนึง
แต่เมื่อกี้สูงมากเลยนะ
นี่
แพ้2เซต
กระโดดแล้วสินะ
เฮ้ดูคังเงยามะทำหน้าทำตาเซ่
สกี้ใจเย็นๆก่อนนะทำใจให้สงบก่อนคังเงยามะอย่าปั่นหัวสกี้นะ
หนวกหูหน้ายามากุจิ
นี่คือเทพิทักษ์อะ
เป็นผู้ปกครองเนี่ยเท่ที่สุดแล้วนะ
น่ารัก
อะไรอ่ะ
เซตเตอร์น่ะคือหอคอยสั่งการของทีม ระหว่างแข่งคนที่โดนลูกมากที่สุดก็คือเซตเตอร์ การได้เป็นผู้ปกครองน่ะมันเท่ที่สุดแล้วนะ
นายพูดแบบนั้นเองแท้ๆฉันไม่ลืมมันง่ายๆหรอก ไม่ว่านายจะเป็นเด็กดีขนาดไหน ตัวตนที่แท้จริงของนายก็ยังเป็นราชาอยู่ดี จงยอมแพ้ซะเถอะ
ทำไมต้องเดินแบบนี้
ราชาแห่งสนาม
มอบมง
ถือกำเนิดแล้ว
ที่ทำไมต้องเป็นโลโก้ชิบะวะ
เดี๋ยวนะ image ดูหรูไปนะ จริงๆมันคือหมาราชิบะเลยเหรอ
มันคือพ่อคุณหนู
โดนคุยกับแอบยิ้ม
ก้าวข้ามได้แล้วสินะ
ด้วยผ้าขนหนูหมา <laughs> ผ้าขนหนูลายหมาชิบะ
อาจจะไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น การเลือกใช้คำพูดก็ดูเหมือนจะใช้ผิด
ยืนหนึ่งเลยล่ะ
ยืนหนึ่ง
แต่ว่า ผมจะให้ความร่วมมือมากที่สุด เพื่อการเป็นสุดยอดเซตเตอร์ครับ
แล้วมาพูดอะไรตอนนี้ล่ะ <laughs> นายเองก็เป็นแบบนั้นมาตลอดนี่
อะไรกันท่านราชา เป็นเด็กดีเหมือนกันนี่
สกิชิมะเป็นเด็กไม่ได้อะ
โดนที่นาตะว่าเลยเหรอ
ต้องยังคืนเรื่องเมื่อกี้อยู่แน่ๆเลย
หน้าตาเกเรดีนี่
เกสรีดบล็อกเกอร์
เกเรไม่ใช่เกส
เป็นเด็กดีอยู่ที่นี่ก็ไม่เลว
ความรู้สึกของคนอื่นน่ะจะไม่เข้าใจก็ไม่แปลกหรอก ถึงแม้ว่าสิ่งที่สำคัญจะเป็นการคิดถึงมัน แต่ตอนที่เล่นอยู่ฉันไม่คิดว่ามันจำเป็นแน่นอน นายต้องรู้จักประเมิน ทั้งสถานการณ์ตอนแข่งและสภาพของผู้เล่น
แข่งต่อเหรอ
โอ้เริ่มเข้ากันแล้วสินะ
ซึกี้ตบสวย
เซตสี่แล้ว
เซตที่สามเซตที่สี่เออ
การบล็อกของดาเตโค
แสดงว่าตีตื้นได้มาเซตหนึ่ง
สงสัย
แม้แต่นิดเดียวได้โดนหยุดแน่
ซึคิชิมะเนี่ย เดิมทีเป็นคนที่ตัวสูงอยู่แล้วไม่คิดเลยว่าที่ผ่านมาจะมีจุดตบที่ต่ำให้ตบสูงกว่านี้ก็ทำได้สินะ
ว่าแล้วเชียว
<laughs> ก็ดูลำบากอยู่นะ
ตอนโคกาเนะตอนที่เล่นกับเซตเตอร์ของดาเตโค บางครั้งก็ตบสูงประมาณนั้นเลยนะครับ
โอ้
ซึคิชิมะเนี่ย ชอบตบด้วยจังหวะกระชับแบบพับๆใช่ไหมครับ
พับ
ตัวทั้งสวิง
เพราะ middle blocker มันจะมี
ไก่เหรอ
แต่บอลเร็ว ส่วนใหญ่ก็เลยทำกันแบบนั้นนะ
เซตเตอร์เองก็จะคำนึงถึงความเร็ว ลูกเซตเลยมักจะเป็นลูกที่ต่ำ
แต่ว่าโคกาเนะเน่ะส่วนใหญ่มักจะชอบเผลอเซตลูกสูงเป็นประจำ
โทษที
ตอนอยู่ที่ค่ายสกิชิมะก็เลยต้องปรับตัว แต่น่าจะช่วยไม่ได้มากกว่า เพราะดูเหมือนว่าหมอนั่นจะพยายามเล่นให้เข้ากับโคกาเนะนะครับ
โอ้ ช่างสังเกตจริง ๆ ฮะ
เพราะเป็นเด็กเก็บบอลยังไงล่ะ
ครับ แล้วคนที่ดึงความสามารถนั้น ก็คือคังเงยามะ ผมเองก็ไม่อยากแพ้สกิชิมะเรื่องความสูงครับ
ไม่หรอก นายก็เหมือนกันน่ะ
ดีละ
ตอบสวย
ส่งมาเรื่อยๆเลย
ไม่ครับ
ฮะ
คุณธนากะ วิธีการตบมันเริ่มเละแล้วนะครับ ถ้าเหนื่อยแล้วก็เปลี่ยนตัวออกไปนั่งพักก่อนก็ได้นะครับ
มีเวลานอกเลย ยิ้มปิ่ม
นี่อาจจะเป็นความห่วงใยในสไตล์คังเงยามะ
ห่วงใยในสไตล์คังเงยามะ
ฉันเข้าใจนะ
พยายามบรรลุ
ฉันไม่ยอมออกหรอกเว้ยเจ้าโง่ฉันยอมรับนะว่าเมื่อกี้ฉันใช้แค่แรงตบลูก
จริงใจดี
เก่งเนอะ
ทานากะเองก็ยังไม่ถึงกับเหนื่อยขนาดนั้นฉันว่าลองใช้โอกาสนี้ทดสอบดูว่าจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงดีกว่า ถึงจะแข่งจริงเราก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวเพื่อปกปิดจุดอ่อนของทีม แต่เปลี่ยนเพื่อความได้เปรียบต่างหาก
เข้าใจแล้วครับ งั้นผมจะส่งลูกให้น้อยลงก่อนนะครับ
ถ้านายทำแบบไม่ให้ฉันรู้ตัวมันก็จะดีกว่านะเฮ้ย มาบอกว่าจะส่งลูกน้อยลง ฉันคงจะตอบว่ารบกวนด้วยครับหรอก
ไม่ให้รู้ตัว จะลองดูนะครับ
ไม่รู้ว่าจะสื่อสารยังไงไงวิธีการแก้ปัญหา
เพราะฉันน่ะจะช็อกมากกว่า ถ้ารู้ว่านายส่งลูกให้น้อยลง โดยที่ไม่บอกเนี่ย
น่ารำคาญจัง
อีกคนก็ให้บอก อีกคนไม่ให้บอก
ก็แล้วแต่เคสนะครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องตามใจหรอก
ให้คังเงยามะต้องเตรียม use case ไว้อะ
ถึงการเปลี่ยนแปลงนั้น อาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนไป
ต้องเข้าใจเพื่อนร่วมทีม
แต่ว่า ถ้ายังมีปี 2 ปี 3 อยู่ ต้องไม่เป็นไรแน่นอน พวกปี 3 มักจะบอกว่าดีใจที่พวกเรามีสุดยอดปี 1 เข้ามา คางเงยามะคุงเองก็น่าจะเหมือนกันนะครับ
นั่นสิ
จริง ถ้าไม่เจอรุ่นพี่ดีๆ ป่านนี้ไม่ได้ฉายแสงหรอก
สวยมาก
คางเงยามะซ้ายครับใกล้เน็ตเกินไปงั้นเหรอเนี่ย
ต้อง reset ใหม่
อุส
โทษที
คุณอาซาฮิไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกครับ
เอ๊ะขอโทษ
เมื่อกี้มันเป็นผมที่ต้องรองบอลต่างหากแล้วครับ
เอ๊ะขอโทษ
เอ้า
คนโกรธเพราะพูด
เขาเป็นคนนะ
น่าสนใจ
เขาเป็นคนที่ขอโทษ
ไม่ค่อยเห็นทานากะแบบนี้เลย
บ่อย
ริวน่ะเครื่องติดแล้วสินะครับ
ดีล่ะ
ผมน่ารู้สึกเหมือนโดนขโมยคำพูดไปยังไงก็ไม่รู้อะ
เราจะทำเป็นมองไม่เห็นลูกเซตที่เพี้ยนของคางเงยามะคุงครับ
ขอโทษครับ
ไม่รู้หรอกว่ามีอะไรกัน แต่วันนี้คาราสโนะดูฟอร์มแย่นะ จะขยี้ให้แหลกเลย
ไอจะขยี้ยูให้แหลก
ทางขวา
ฮินาตะลูกสุดท้าย แย่แล้วสั้นไป
อือหือ
ปิดตาตบหรือเปล่าออก
ออก
อืม
อู้
เจ็บ
เจ็บ
ไม่ได้ดูเพื่อนเลย
โทษที
เสิร์ฟให้เสียตำแหน่ง ใช้การบล็อกปิดตาย เป็นการเสิร์ฟและบล็อกที่สมบูรณ์แบบ
สถานการณ์ตอนนี้ คนที่เสิร์ฟได้โดดเด่นของดาเตโค ยังมีแค่กัปตันคนใหม่คนนั้น ถ้ามีการปั้นมือเสิร์ฟดีๆคนอื่นมากขึ้นแล้วก็ เราอาจจะหมดหนทางสู้เลยก็ได้นะ
อืม
โอ้ย
ออก
ออก
ออกเหรอ
อีกนิดเดียวเอาเนอะ
น่ากลัว
ปีหน้า ทีมที่จะกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ารำคาญที่สุด อาจจะเป็นดาเตะโคก็ได้
อืม จบ
ถอนหายใจทำไมคะพี่เอกคะ
ก็จริงนะอย่างที่พี่เบิร์ตบอกเลยว่าร่างทองกลับมา
<chuckles> อืม
ฉันรู้สึกถึง ความกดดันในทีมช่วงที่ ทุกคนไม่เข้าใจคังเงยามะว่าเกิดอะไรขึ้น <chuckles>
เออแต่โชคดีไงอย่างที่บอกว่า ยังโชคดีที่ทุกคนเข้าใจ
เป็นร่างทองที่ทุกคนพร้อมเข้าใจแล้วอ่ะ
มันมาถูกเวลา
คือมันเคยเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วก็กลับมาใหม่ แต่กลับมารอบเนี้ย
จริงๆแล้วอย่างที่บอก
จะบอกว่าแต่กลับมารอบเนี้ยคือมันกลับมาในมุมที่เหมือนทุกคนแบบรับได้อะ
อืม
มันเปลี่ยนความคิดของทุกคนไปแล้วอะ
ตัวเขาเองเขาก็รู้ตัวตอนที่เขาพูดไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็เหมือนกับเอ๊ะเหมือนฉันก็ร่างทองฉันก็กลับมาจริงๆแหละแต่ก็ยอมรับว่าที่เขาพูดแบบนี้เพราะว่าอยากจะกระตุ้นอะไรบางอย่าง ให้กับลูกทีมให้กับคนในทีม
ใดๆคือเกิดใดๆคือต้องยกให้ฮินาตะเพราะว่าฮินาตะดัน ทำให้ทุกคนเห็นว่ามงลง
อืม
เออ
มงลง
แล้วยังไง
จะบอกว่าจริงๆการที่เป็นร่างทองการเป็นร่างราชาของคาเงยามะไม่ใช่เรื่องผิดนะเพียงแต่ว่า
เหมือนที่ฮินาตะบอกไง
เป็นราชาผิดตรงไหนอะมันก็ไม่ผิดไงมันก็ไม่ผิดเพียงแต่ว่าณตอนนั้นนะสถานการณ์ตอนม.ต้นน่ะคือด้วยความที่คาเงยามะใช้แต่ว่าตามฉันมาสิต้องทำตามฉันเท่านั้นโดยที่ไม่อธิบายเลยแล้วณตอนนั้นเพื่อนร่วมทีมไม่เคย
ก็ไม่เข้าใจ
ด้วยวุฒิภาวะด้วยแหละ อาจยังมีความเป็นเด็กอยู่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่เข้าใจแต่ณตอนนี้คือเพื่อนร่วมทีมเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่คาเงยามะพยายามทำอยู่ก็คือ
เพื่ออะไร
เพื่อให้ทีมดีขึ้น
เพื่อให้ทีมชนะ
มองหาหนทางในการชนะมากขึ้นจากเดิมที่พ่อหนุ่มสุพรรณบอกว่าเป็นเด็กดีอ่ะ เป็นเพราะว่าคาเงยามะพยายามเซตลูกที่ spiker ตบง่าย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ตบง่ายไปมันก็ทำให้ข้อเสียไม่ถูกแก้
ก็เหมือนสุกี้ไงเห็นปะพอสุดท้ายเขาก็กระโดด
ใช่
มันไม่ถูกแก้แล้วก็ไม่ถูกพัฒนาจริงๆแล้วตัวเขาสามารถทำได้อีกอย่างที่เขาเคยเซตกับเล่นกับคนอื่นอะสกี้ยังกระโดดได้สูงกว่าที่เล่นกับเขาเลย
คือพอคาเงยามะ เซตเก่งมากแม่นมากมันทำให้ spiker ขี้เกียจ
ขี้เกียจประมาณนั้น
มันได้แต้มอยู่แล้วแต่คือไม่ได้พัฒนามาก
มันลงจังหวะไม่ใช่ไม่ได้แต้มหรอกมันลงจังหวะเขา
ทำยังไงจังหวะไหนคาเงยามะก็พร้อมปรับให้ได้เพราะว่าคาเงยามะเก่งแต่ทีเนี้ยพอมันเป็นแบบนี้คาเงยามะคงรู้แล้วแหละว่าทำแบบนี้ไปทีมก็อาจจะ ไม่ได้พัฒนาขึ้นเขาก็เลยพยายามแบบ เสิร์ฟให้สูงขึ้นตีให้สูงขึ้นทำให้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเหมือน ปรับในคือก็เหมือนที่โค้ชอุไคบอกว่าอาจจะต้องดูเป็นแต่ละช่วงเวลานั้นแต่ละช่วงเวลานั้นว่าสถานการณ์ณตอนนั้นน่ะจะต้องใช้การยังไงเพราะว่าเขาเป็นตัวเซตมันเป็นตัวควบคุมทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนที่ไปอยู่ค่ายฝึกอ่ะ ทุกคนอ่ะไม่รู้ฝีมือของกันและกันมาก่อนอาจจะมีเวลาในการปรับตัวน้อยคายามะเขาก็จะใช้จังหวะที่เขาเคยชินแต่ประเด็นคือพอคายามะเสิร์ฟในจังหวะที่ทุกคนเคยที่เขาเคยชินแล้วทุกคนสามารถตีลูกที่เขาเสิร์ฟได้แล้วผลลัพธ์มันออกมาโอเคพอเขากลับมาเขาคงคิดว่า จริงๆแล้วการที่เขา ไม่เขาเรียกว่าอะไรทำตามจังหวะของตัวเองก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องแย่ไง ประมาณนี้ ตอนแรกก็ตุ้มๆต่อมๆตั้งแต่นิชิโนยะแหละ
นึกว่าจะมวยนึกว่ายังไงจะต้องมีมวยแน่ๆ
โชคดีที่นิชิโนยะมีเหตุผล
เขาก็สังเกตเหมือนเขาก็เอะใจว่าข้างหลังมันมีอาซาฮียืนอยู่นะอะไรเงี้ยเขาก็บังทางจริงๆนั่นแหละ นี้
นะน่าดูจากท่าทางแล้วก็คงจะฝึกอีกประมาณ5-6 ตอนอะดูแล้วนะยังไม่ได้แข่งหรอก ประมาณนี้ดีกว่าทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะที่สำคัญที่สุดเลยอย่าลืมกด
กระดิ่ง
รับชมนะคะ Haikyuu ได้ผ่านป๊อปนะคะเป็นภาค ไทยเนาะแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆได้ใต้คลิป description นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย